สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุรักษ์ วนาภิวัฒน์ ชื่อเล่นหมี อายุ สิบแปด ปี เกิดวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กำลังศึกษาอยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่หนึ่ง สาขาเทคนิคคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ หก ตำบลป่าเด็ง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี มีพี่น้องทั้งหมดสามคน ผมเป็นคนที่หนึ่ง คนที่สองชื่อสุจิตรา วนาภิวัฒน์ ชื่อเล่นไหม อายุ สิบสี่ ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยม ปีที่สอง โรงเรียนบ้านป่าเด็งวิทยา คนสุดท้องชื่ออนุพงศ์ วนาภิวัฒน์ ชื่อเล่นมิก อายุ เก้า ปี ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านป่าเด็งวิทยา มารดาชื่ออสุนี วนาภิวัฒน์ อายุ สี่สิบสอง ปี ทำอาชีพค้าขาย บิดาชื่อนายพงษ์พันธ์ อายุ สี่สิบสาม ปี ทำอาชีพเกษตรกรรม สัตว์ที่ชอบเลี้ยงคือสุนัข งานอดิเรกคือชอบเล่นดนตรี อาชีพที่ชอบคือช่างอิเล็กทรอนิกส์ คติพจน์ของผมคือวันนี้เราลำบากวันหน้าเราจะสบาย